คู่ชีวิตมีผลกับความประสบความสำเร็จในชีวิตยังไงนะคะ วันนี้หน่อยจะให้ข้อคิดหนึ่งข้อคิดแล้วกันสำหรับใครที่ มีความคิดนี้ในใจก็คือว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมเวลาที่ เราจะเป็นอย่างค่าเฉลี่ย 5 คนที่เราอยู่ด้วยใช่ไหมคะเราจะมีผลลัพธ์คล้ายๆเขานะคะซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะที่มีอิทธิพลที่สุดอันดับแรกเลยก็คือนะคะชีวิตคู่ชีวิตของเรานี่แหละนะคะเพราะว่า ชีวิตของเราจะไปข้างหน้านะคะหรือว่าอยู่กับที่หรือว่าจะดิ่งลงนะคะก็ขึ้นอยู่ที่คู่ชีวิตเพราะว่า เราอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันใช่ไหมคะบางคู่เนี่ยนะคะให้การสนับสนุนส่งเสริมกันนะคะแล้วก็พูดคุยกัน ทำให้คู่ชีวิตรู้สึกสบายสบายใจนะคะไม่ต้องไปเครียดกังวลไม่ต้องรู้สึกหึงหวงก็จะได้มีไอเดียนะคะในการที่จะคิดลงมือทำที่สำคัญเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่ปรึกษาให้กันด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆแต่บางคู่นะคะก็อาจจะขัดกันนะคะไม่ค่อยถูกคอกันนะคะหรือว่าบางทีหนักไปกว่านั้นอาจจะเป็นนักดับฝันของกันและกันเพราะนั้นเนี่ย การที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่ มีผลที่สุดนะคะซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยแรกนะคะใน5คนของคุณก็คือคู่ชีวิตเพราะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะมีคู่ชีวิตก็ขอให้เลือกดีๆเลือกให้ดีที่สุดนะคะเพราะคุณจะไปรอดหรือร่วงนะคะก็คู่ชีวิตนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ